สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน จะเจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมจัดกันมาที่ สาม คู่ เป็นบอลฟุตบอลโลกชิงแชมป์สโมสรโลก คู่แรกฟลาเมงโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสโตเนีย คู่นี้เตะในเวลา แปด โมง คู่ที่ สอง ฟูมิเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบูรุเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้เตะในเวลา ห้า ทุ่ม และคู่ที่สามลิเวอร์เพลทเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูรัวเรสคู่นี้เตะในเวลาตีสอง แต่ก่อนที่ย่องเบาเหลาบอลจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง สาม คู่อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้มีอะไรอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขพิมพ์มาบอกพิมพ์มาคอมเมนต์กันได้ไปเริ่มกันที่คู่แรกฟลาเมงโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสโตเนียคู่นี้เตะในเวลา สองทุ่ม โดยทั้งสองทีมไม่เคยเจอเจอกันเลยไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างฟลาเมงโกพวกเขาอยู่ที่หนึ่งของตารางลีกบราซิล ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด แมตช์โดยชนะ เจ็ด เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบสี่ เสียไป สี่ ประตูเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของฟลาเมงโกพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางฟอนตาเร่ เอฟ ซี อี เอ ไปที่ ห้า ประตูต่อศูนย์ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางฟลาเมงโกตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ สอง คน คนแรกเป็นกอนซาโล เพลตา คนที่ สอง เป็นนิโคลัส เดลาครูส โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทางฟลาเมงโกจะมาในรูปแบบแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นอากุสติน โรซี่ สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นดาเนโรจับคู่กับเลโอ เออร์ติช แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นวาเลล่าจับคู่กับอเล็กซานโดร สองมิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นเอเวอร์ดีนจับคู่กับเกอร์ซัน สามมิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นอารูโจ ลูอิส จีโอจัน และเอเวอร์ตัน โดยหน้าเป้าใช้เป็นบรูโน่ เอริเก้ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางฟลาเมงโกมีหนึ่งคนเป็นโจเจียน อารันเคเอธาโดยเจ้าตัวทำไป เก้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างเอสโตเนีย พวกเขาอยู่ที่หนึ่งของตารางลีกตูนิเซีย ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สามสิบ แมตช์โดยชนะ สิบเก้า เสมอ เก้า และแพ้ สอง เกม ประตูที่ทำได้ ห้าสิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบสอง ประตู เก็บไปทั้งหมด หกสิบหก แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางเอสโตเนีย พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลยโดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับทางโมนากรีดของสหรัฐที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางเอสโตเนียตอนนี้มีหนึ่งคนเป็นโรเจอร์ เบงอาฮาลู ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางเอสโตเนียจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นเอมมานูเอล สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นรีดบาชิตคา จับคู่กับฮัมซา เจสซันซี่ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นอามีน จับคู่กับอองนูเช่ โดย สาม แดนกลางใช้เป็นเดอร์บาลี คัลลิลี และเอเลียสโมกวานา โดย สาม แนวรุกใช้เป็นอักฟาเชอร์ ชินแฮบ จาบลี และอับรามันโคนาเต้ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางเอสโตเนียมี สอง คน คนแรกเป็นยานซาเช่ เจ้าตัวทำไป สิบ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ คนที่ สอง เป็นลีไบริยูเซฟ เจ้าตัวทำไป เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางฟลาเมงโกชนะทางเอสโตเนียไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ไปกันต่อที่คู่ที่ สอง ฟลูมิเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้เตะในเวลา ห้า ทุ่ม โดยทั้งสองทีมไม่เคยเจอเจอกันเลยไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างฟลูมิเนเซ่พวกเขาอยู่ที่ หก ของตารางลีกบราซิลลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด แมตช์ โดยชนะ หก เสมอ สอง และแพ้ สาม เกม ประตูที่ทำได้ สิบห้า เสียไป สิบสอง ประตูเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบ แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทางฟลูมิเนเซ่พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางอินเตอร์นาซิอองนาลไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางฟลูมิเนเซ่ตอนนี้มี สี่ คน คนแรกเป็นโอทาวิโอ คนที่ สอง เป็นเจอร์แมนคาโน คนที่ สาม เป็นเบอร์นาล และคนที่ สี่ เป็นออสติงกัส คานอบิโอ โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางฟลูมิเนเซ่จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นฟาบิโอ โลเปส มาเชล สอง เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นฮวนเฟรเทส จับคู่กับทริอาโก ซิลวา แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นเรเน่ จับคู่กับซามูเอล ซาเวต สาม แดนกลางใช้เป็นไลเมอร์ เทียนโก ซานโตส และโนนาโต โดย สาม แนวรุกใช้เป็นเควิน เซอร์นา เอเวโรโด และจอช อาเลียส โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางฟูมิเนเซ่มี หนึ่ง คนเป็นเควินเชอร์นาเจ้าตัวทำไป สาม ประตูไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พวกเขาอยู่ที่ สี่ ของตารางลีกบุนเดสลีกาเยอรมันลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ แมตช์โดยชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก และแพ้ สิบเอ็ด เกมประตูที่ทำได้ เจ็ดสิบเอ็ด ประตูเสียไป ห้าสิบเอ็ด ประตูเก็บไปทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พวกเขาชนะ ห้า เกมรวดโดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางโฮลสไตน์คีนไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของดอร์ทมุนด์ตอนนี้มีถึง หก คนเลยทีเดียว คนแรกเป็นจอร์ดี้ พลามูอิน่า คนที่ สอง เป็นฟิลิปโป คนที่ สาม เป็นซามูล่า คนที่ สี่ เป็นนิโคชลอเทอร์แบก และคนที่ ห้า เป็นแม็กซิมิเลีย คนที่ หก เป็นออนเคนซาลีระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของดอร์ทมุนด์จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น ส ม สี่ สอง หนึ่ง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นเกรเกอร์โคเบน สามเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นนิโคลัสซู อาร์เธอร์ซาเวตและเบนเซเบนีแรมมี่ สองวิงแบ็กซ้ายขวาใช้เป็นจูเลียสเยอร์สันจับคู่กับแดเนียลสเวนสัน สองคู่ตรงกลางใช้เป็นมาเชลซาบิเซอร์จับคู่กับเฟลิกเอ็นเมซาโดย สาม แนวรุกใช้เป็นจูเลียนแบลด คาริมอาเคเดมี่ โดยหน้าเป้าใช้เป็นสกุตรัสซี่ โดยตัวผู้เล่นที่อาจจะพูดถึงของทางดอร์ทมุนด์มี หนึ่ง คนนะ เป็นเซรูสกุตรัสซี่ เจ้าตัวทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหล่าบอลวิเคราะห์ไปที่ทางฟูมิเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม ลิเวอร์เพลทเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุราวะเรดไดมอนด์คู่นี้เตะในเวลาตีสองโดยทั้งสองทีมไม่เคยเจอเจอกันเลย ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างลิเวอร์เพลทพวกเขาอยู่ที่ สิบเจ็ด ของตารางลีก อาร์เจนตินาลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบหก แมตช์ โดยชนะ แปด เสมอ เจ็ด และแพ้ หนึ่ง เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบเอ็ด เสียไป เก้า ประตูเก็บไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางลิเวอร์เพลทพวกเขาชนะ สาม และเสมอ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุดชนะทางเบลิตซาฟริลไปที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางลิเวอร์เพลทตอนนี้มี สี่ คน คนแรกเป็นกอนซาโล คนที่ สอง เป็นมาร์คซิมิเลียโน คนที่ สาม เป็นเลอันโดกอนซาเลส และคนที่ สี่ เป็นพอลโลดิอาส ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางลิเวอร์เพลทจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นฟราโคอาร์มสตรอง สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเจอร์มันเพเซล่าจับคู่กับลูคัสมาร์ติเนส แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นฟราบิซิโอบูสโตจับคู่กับมาคอสอะคูนาโดย สาม ตรงกลางใช้เป็นอิกนาซิโอ เอนโซเปเรส และเควินดูวัน สาม แนวรุกใช้เป็นฟรังโก มัสตัตโตโน สเตบาสเตียน รุสซี่ และฟาคุนโด คอลิดิโอ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางริเวอร์เพลทมี หนึ่ง คนเป็นมิเกล แองโก บอนยา เจ้าตัวทำไป ห้า ประตูกับอีก หนึ่งแอสซิสต์ ไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างอุรัวเรด พวกเขาอยู่ที่ สาม ของตารางเจลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แมตช์ โดยชนะ เก้า เสมอ เจ็ด และแพ้ ห้า เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบหก เสียไป ยี่สิบ ประตูเก็บไปทั้งหมด สามสิบสี่ แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางอุรัวเรด พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมลีกล่าสุดชนะทางโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางอุรัวเรดมี หนึ่ง คนเป็นไคชิบะโตะ ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของอุรัวเรดจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นซาสกุ นิชิเกะ สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเดียโรโบซาจับคู่กับมาเรียน ฮอยบราสเทน แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นฮิโรคาสุ ฮิชิฮาระ จับคู่กับทาคุยะ โงอิวาระ สองมิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นไคโตะยาสุอิจับคู่กับซามูเอล กุสตาฟสัน สามแนวรุกใช้เป็นทาคุโร่ มาเทอุส และรายอมะวาตะเนะ โดยหน้าเป้าใช้เป็นยูสุเกะ มัตสึโอะโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางอูวาเรสมีหนึ่งคนเป็นรายอมะวาตานาเบะเจ้าตัวทำไปหกประตู โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหล่าบอลวิเคราะห์ไปที่ทางริเวอร์เพลทเปิดบ้านชนะทางอูวาเรสไปที่สองประตูต่อหนึ่งไปสรุปผลบอลทั้งสามคู่กันหน่อยคู่แรกฟลาเมงโกชนะทางเอสโตเนียไปที่สองประตูต่อศูนย์คู่ที่สองฟลูมิเนเซ่เสมอกับทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่ที่สามริเวอร์เพลทชนะทางอูวาเรสไปที่สองประตูต่อหนึ่งเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลบอลทั้งสามคู่ที่ย่องเบาเหล่าบอลนำมาวิเคราะห์ถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหมถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่องเบาเหล่าบอลหน่อยแล้ววันนี้ย่องเบาเหล่าบอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ